สวัสดีค่ะ พี่โจ้ยายองแล้วก็พี่เปิ้ลสายฮานะคะ วันนี้แม่ยูกิจะมาแจกลูกชิ้นนะคะ วันขอบคุณมากนะคะ แจกก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ แจกค่ะ ของลูกค้านะคะ แจกเลยค่ะ ค่ะ แจกลูกชิ้นนะคะ วันละ ลูกชิ้นวันละชุดนะคะคนละชุดนะคะ รู้ค่ะ โอเค จ้าห้ามเผื่อค่ะ ถ้าคนอ้วนเดินมาเข้ากล้องค่ะ ถ้าเข้ากล้องนะเดี๋ยวเพิ่งพูดอย่างนั้นสิจ้า
รวมหมดเลยเหรอ รวมหมดใช่ปะ
รวมหมดเลยจ้า
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ คนละชุดค่ะผมกันนะคะคุณยายค่ะ
อ๋อจ้ะ ขอบคุณค่ะ
แจกฟรีค่ะแจกฟรีจ้ารวยๆค่ะ
ขอให้รวยนะเจริญเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้รวยรวย
ของลูกค้าค่ะค่ะขอบคุณแจกฟรีเดี๋ยวสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ แจกทุกวันค่ะที่นี่แจกทุกวัน ขอบคุณ พี่โจสายพี่โจและยองแล้วก็พี่เปิ้ลสายฮานะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้แจกให้ตลาดครบวงจรนะคะ อิ่มทั่วถึงทั่วครบวงจรเลยค่ะ คนทำบุญก็ได้บุญคนกินก็ได้อิ่มท้องนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ